สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับอักษรออนเลิร์น แน่นอนค่ะมาพบกับครูกวางนะคะคนเก่าหน้าเดิมเพิ่มเติม กับความรู้และก็ความสวยของครูนะคะที่มีมากขึ้นทุกๆวันนะคะบางคนแบบโหคุณครูฟังประโยคแรกอะเรื่องความรู้ว่าหนูเชื่อนะแต่ความสวยเนี่ยหนูขอกดปิดบทเรียนแล้วก็ bye bye ไปก่อนเลยได้ไหมโอ้โหอย่าเพิ่ง bye bye คุณครูนะคะมาอยู่กับครูก่อนค่ะแน่นอนค่ะวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ในวันนี้นะคะเรายังคงมีความรู้ดีๆรอเราอยู่ค่ะในคาบเรียนที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เรื่องราวนะเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ไปเรียบร้อยนะคะซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์ที่ออกลูกเป็น ไข่นั่นเองค่ะซึ่งเรานะคะได้เรียนรู้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่3ระยะ เอาแล้ววันนี้เรียนอะไรอะคะคุณครูมันก็ไม่ได้มีแค่3ระยะไงคะนักเรียนเพราะสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นี่นะคะเขามีทั้งแบบที่แบ่งเป็น3ระยะกับ4ระยะ เอ๊ะ แล้ว3กับ4มันต่างกันยังไงหรือมันต่างกันแค่ตัวเลขหรือมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นยังไงยังไง อยากรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ มาค่ะคนเก่งของคุณครูเรามาเรียนรู้เรื่องราวสนุกๆกันดีกว่านะคะในคาบเรียนที่แล้วค่ะเราได้รู้จักนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะไปแล้วเนาะไหนยังจำได้ไหมอะว่าตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่3ระยะเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างตอบมาสิเด็กๆเก่งมากค่ะอันแรกเลยเอกเอกเอกใช่ไหมก็คือไก่เนาะไก่ก็มีวัฏจักรชีวิตยังไงเอ่ยตอนเป็นเบบีเด็กใช่ไหมออกลูกเป็นไข่ก่อนเลยใช่ไหมออกลูกเป็นไข่แล้วปุ๊บก็ฟักตัวเป็นลูกเจี๊ยบใช่ไหมคะแล้วก็กลายไปเป็นอะไรคะกลายไปเป็นแม่ไก่ตัวเต็มวัยใช่ไหม ที่ครูเล่าเรื่องตำนานไก่ไงที่ครูอยากเลี้ยงนะน้องลูกเจี๊ยบนะคะปรากฏเป็นไงคะขนม่วงโตขึ้นโอ้โหไม่ม่วงแล้วนะคะ ข้างบ้านหลอกนะคะดีนะไม่ซื้อมาเลี้ยงเชื่อแม่นะคะนอกจากนี้มีตัวอะไรอีกพอจำได้ไหมจิ้งจกนะคะงูนะคะบางคนบอกว่าคุณครูคะหนูขอเลี้ยงงูได้ไหมคะเอาจริงๆก็ไม่ควรเนาะแต่นี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงก็มันก็มีงูประเภทที่เลี้ยงได้นะแต่อย่างที่บอกไงเหนือสิ่งอื่นใดการที่เราจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งเราต้องเรียน เรียนก่อนเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อรู้เข้าใจในธรรมชาติ และชีวิตของเขาว่าเขาเนี่ยในการเจริญเติบโตเนี่ยเขาต้องใช้อะไรบ้างหรือสิ่งแวดล้อมเขาหรือพฤติกรรมเขาเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนเราต้องมาประเมินตัวเองว่าเฮ้ยเราพร้อมไหม ถ้าเราไม่พร้อมควรเลี้ยงไหมลูก ไม่ควรถูกไหมแต่ถ้าเรามั่นใจเราพร้อมครอบครัวเราพร้อมอะเลี้ยงได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะแต่งูนี่ก็คุณครูขอบายบายนะจ๊ะไม่เลี้ยงจ้ะอ่ะง่ายๆหน่อยมาเลี้ยงปลาแม้ปลาก็3ระยะเหมือนกันเนาะนอกจากนี้ก็มีกบนะคะแล้วก็มีเต่าเนาะมีตั๊กแตนนะคะแล้วก็มีแมลงสาบมีใครสนใจเลี้ยงแมลงสาบไหมลูกไม่นะคะโอ้โหแค่เห็นก็วิ่งแล้วนะ น่ากลัวกว่าแมลงสาบคือแมลงสาบที่บินนักเรียนอันนี้บอกเลยนะจ๊ะอ่ะ3ระยะนะคะนั่นก็คือตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่ออกลูกเป็นไข่3ระยะ3ระยะมีอะไรบ้างนะไข่ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยทีนี้สงสัยไหมว่า4ระยะเนี่ยมันต่างกับ3ระยะยังไงบางคนบอกมันต้องเพิ่มมาสัก1ระยะละค่ะคุณครูถูกอันนี้ถูกนะคะอันนี้ถือว่าถูกนะคะใช่ค่ะมันเพิ่มขึ้นมา1ระยะค่ะก็คือ พูดถึงสิ่งมีชีวิตนะคะที่วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มี4ระยะเนี่ยนะสัตว์บางชนิดค่ะเมื่อมันฟักออกจากไข่แล้วเนี่ยนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์ เปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์4ระยะได้แก่อะไรได้แก่ไข่ จากไข่ไปเป็นตัวอ่อน ระยะที่เพิ่มขึ้นมาคือการเป็นดักแด้นะคะแล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะซึ่งสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตแบบนี้เนี่ย เชื่อมั่นว่าพวกเราเนี่ยเคยฟังเพลงสมัยเราเป็นเบบีเด็กอนุบาลจำได้ไหม ที่เราร้องตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะ คุ้นไหม บางคนบอกคุ้นค่ะครูแต่ไม่คุ้นทำนองแบบนี้เลยนะคะมันคือวัฏจักรชีวิตของอะไรลูก ผีเสื้อนั่นเองค่ะนะคะวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะเพราะฉะนั้นเราได้รู้แล้ว4ระยะมีอะไรบ้างนะตอบ 1 เป็นไข่ 2 เป็นตัวอ่อน 3 เป็นดักแด้และ 4 คือตัวเต็มวัย ทีนี้เราอยากรู้จักไหมคะว่าแต่ละ ระยะเนี่ยมีลักษณะชีวิตอย่างไรเนี่ยมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตเป็นแบบไหน ต้องเป็นแบบไหนถึงจะเรียกว่าอยู่ในระยะนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาดูพร้อมกัน ระยะที่1ค่ะคือระยะไข่ระยะไข่นะคะนี่เลยระยะไข่ระยะที่1นะคะ เป็นระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ไข่ค่ะได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจิค่ะ บันทึกเพิ่มเติมนิดนึงนะจ๊ะบันทึกเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเป็นระยะที่ เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย นะจ๊ะเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียคืออะไรนะจ๊ะใส่วงเล็บ เซลล์ไข่ นะคะได้รับการปฏิสนธิ เด็กๆคะ คนเก่งของคุณครู ตอบคุณครูสิ คำว่าการปฏิสนธิหมายความว่าอะไร การปฏิสนธิก็คือเป็นช่วงที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียได้รวมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองนะคะได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์ เพศผู้ ซึ่งเรารู้ว่ามันคืออะไรคะลูก ตอบมาค่ะ เก่งมากเลยมันคืออสุจินั่นเองนะคะ วงเล็บให้คุณครูนิดนึง เรียบร้อยนะจ๊ะอ่ะไหนใครเคยเห็นไข่ผีเสื้อมั่ง โอ้ถ้าบ้านใครเห็นไข่ผีเสื้อได้นี่นะแสดงว่าที่บ้านเนี่ยสิ่งแวดล้อมต้องอุดมสมบูรณ์ดีมากๆแน่ๆเลยนะหรือไข่ยุงเคยเห็นไข่ยุงไหม ไข่แมลงวันนะคะพวกนี้นะคะหรือว่าผึ้งต่อแตนแมลงปอนะคะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ มีสี่ระยะเหมือนกันนะจ๊ะนอกจากผีเสื้อแล้วนะแมลงวันยุงผึ้งต่อแตนแมลงปอใช่หมดเลยนะ ต่อมาเป็นไข่แล้วเป็นอะไรต่อดี ใช่เขาก็จะมีการพัฒนาตัวเองค่ะไปเป็นตัวอ่อนค่ะไปเป็นตัวอ่อนนะคะในระยะที่2ค่ะระยะที่2เราเรียกว่า ตัวอ่อน นะจ๊ะ ทำไมถึงเรียกตัวอ่อนเพราะว่าระยะนี้นะคะเป็นระยะที่ลูกเนี่ยฟักตัวนะคะออกจากไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนถ้าเราพูดถึงวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะซึ่งเป็นสัตว์ที่เรารู้จักดีนะในเพลงร้องว่าไงนะตุ้มตุ้มเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ ลูกใครกันเนาะ แสดงว่าตัวอ่อนเป็น ตัวหนอนนั่นเองค่ะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นตัวหนอนให้เราได้เห็นกันบางครั้งนะคนเนี่ยชอบรังเกียจเนาะเวลาเห็นตัวหนอนแล้วจะรู้สึกแบบอิ้วตัวหนอนน่ะโอ้ยกลัวแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาวงชีวิตของเขานะคะครูกลับรู้สึกว่าช่วงของตัวหนอนเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่น่าศรัทธามากเลยนะนักเรียน หลายๆคนนะคะนักเรียนเวลาเห็นตัวหนอนแล้วก็จะแบบอิ่วรังเกียจนะงูหนูกลัวบางคนแต่บางคนกลัวจริงๆนะคนแบบกลัวแบบขนหัวลุกเลยอย่างนี้แต่ครูว่านะถ้าเราได้ศึกษาวงชีวิตของวัฏจักรนะคะชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่4ระยะแล้วเนี่ยได้ศึกษาจริงๆจะพบว่าช่วงเวลาของการเป็นตัวหนอนเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่น่าศรัทธามากเลยนะทำไมรู้เปล่า ครูกลับรู้สึกว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่แบบมันเลิศอะ เลิศในแง่ที่ว่า เขาเนี่ย เป็นตัวหนอนเนาะเขารู้ว่าเขาจะต้องกิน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 เพื่ออะไร เพื่อสะสมพลังงานให้ได้มากที่สุด เพื่อรอเวลาที่เขาเนี่ยนะคะจะได้พัฒนาหรือว่าเปลี่ยนตัวเองนะคะไปเป็นดักแด้และรอเวลาจากดักแด้กลายไปเป็นตัวเต็มวัยนั่นเอง คือจากตรงนี้ที่เราได้ศึกษาคือรู้แหละว่ามันเป็นสัญชาตญาณและมันเป็นวัฏจักรชีวิตแต่ถ้าเราจะมองในมุมให้เราได้เอามาคิดและพัฒนาตัวเองนะเด็กๆเด็กๆว่า ตัวหนอนมันมีแม่ที่ต้องคอยบอกนะว่าแบบเฮ้ยไปกินข้าวนะเดี๋ยวไม่โตนะมีไหมลูกไม่มีถูกไหมแต่เราเนี่ยเบบีป.3 เนี่ยคุณแม่ยังเรียกทานข้าวอยู่เลยถูกต้องไหม บางคนบอกว่างูมันเป็นธรรมชาติเป็นวัฏจักรชีวิตไม่เถียงบอกแล้วว่าไม่เถียงแต่ถ้าเราเอามาคิดให้เป็นแง่คิดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ไม่ใช่แค่เรื่องกินข้าวแต่อาจจะเป็นเรื่องของการตั้งใจเรียนช่วยเหลืองานที่บ้านบ้างเล็กน้อยตามศักยภาพในช่วงวัยเนาะ อันนี้แถมให้นอกเรื่องไปนิดนึงกลับมาเป็นตัวหนอนตัวหนอนก็จะกินใบไม้กิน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 นะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นอาหารของเขาเพื่อสะสมพลังงานในช่วงเวลานี้เพื่อรอผันเปลี่ยนตัวเองค่ะไปเป็นช่วงของดักแด้ค่ะคือระยะที่3นะคะเราเรียกว่า ดักแด้ค่ะ นะเราเรียกว่าดักแด้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งดักแด้เนี่ยนะเป็นช่วงเวลาที่อะไรคะตัวอ่อนระยะสุดท้ายแล้วของสัตว์ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยเนาะอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เขาเป็นดักแด้อยู่เนี่ยเขาก็จะต้องอาศัยพลังงานจากช่วงเวลาที่เขาเป็นตัวอ่อนในระยะที่2เนี่ยที่สะสมเอาไว้เพราะที่ช่วงเป็นดักแด้เนี่ยกินอะไรได้ไหมลูก ไม่ได้ถูกต้องไหมจากในรูปเนี่ยนะคะก็เป็นดักแด้ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดนะ อันเนี้ยฝั่งเนี้ยแอบใบให้ อันเนี้ยแอบใบให้ว่าเป็นของผีเสื้อ อันเนี้ยแอบใบให้ว่าเป็นของยุง มีใครรู้บ้าง ช่วงที่เป็นตัวอ่อนระยะที่3ของผีเสื้อเราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าดักแด้ ช่วงที่เป็นดักแด้อยู่ยังไงคะเคยจำเพลงได้ไหมแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับ สบาย ช่วงนี้ก็คือเจ้ากลายเป็นดักแด้มีแต่เยื่อใยหุ้ม ห่อ จนได้เวลาแล้วเนาะ ดักแด้ก็จะไม่ลูกเปลี่ยนแปลงกายถูกไหมคะ บางคนบอกคุณครูขาสอนนะคะอย่าร้องเพลงเลยนะคะ นี่นะบอกเลยนะลูกถ้าครูกวางไม่ต้องมาเป็นครูนะโห ไปทำอย่างอื่นนะคะก็ยังเป็นนักร้องเหมือนกันเลยใช่ไหม ทีนี้เป็นดักแด้นะคะอันนี้ของผีเสื้อเราเรียกว่าดักแด้ แล้วของยุงคะเรียกว่าตัวอะไรคะ ตัวโม่ง เขาเรียกว่าตัวโม่งค่ะ บางคนบอกว่าหัวหนูอ่ะไม่ค่อยได้สังเกตเลยว่าตัวโม่งหน้าตาเป็นยังไงเพราะหนูอ่ะเห็นแค่ช่วงที่เขาอ่ะเป็นตัวอ่อนอยู่ในน้ำเนี่ยเราเรียกว่าลูกน้ำใช่ไหม ตัวอ่อนอยู่ในน้ำเรียกว่าลูกน้ำ ตัวอ่อนของผีเสื้อเราเรียกว่าตัวหนอนแต่พอเป็นตัวโม่งเนี่ยหนูไม่ค่อยสังเกตเอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้สังเกตช่วงที่เป็นตัวโม่งเนาะเพราะเพียงแค่เราเห็นลูกน้ำเราควรทำอย่างไรกับแหล่งน้ำนั้นคะ เก็บน้ำไว้ <laughs> เยี่ยมค่ะลูก เก็บไว้ทำไมอะคะเก็บให้มันเป็นยุงเหรอคะโอ้โหบางคนบอกเป็นยุงดีนะงูสนุกมากเลยเอาไม้ช็อตยุงมายืนปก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  อย่างกับเรือกลไฟกันเลยทีเดียวนะคะ คุณครูก็ชอบค่ะแต่ว่าอันนั้นก็ไม่ควรทำนะคะเพียงแค่เราเห็นลูกน้ำนะคะอยู่ในแหล่งน้ำคือเราก็ควรกำจัด นะคะวิธีการกำจัดก็คือ ปล่อยน้ำทิ้งไปหรือถ้ามันเป็นภาชนะที่มีน้ำขังเช่น กระถางต้นไม้แตกยางรถยนต์พวกนี้นะคะเราก็ควรจะเทน้ำนั้นออกเสียหรือว่าคว่ำภาชนะนะคะที่อาจจะเป็นแหล่งที่จะเก็บน้ำแล้วทำให้เกิดน้ำขังได้แล้วก็เป็นแหล่งที่ยุงลายนะคะจะมาวางไข่บริเวณนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างเชื่อมั่นว่าเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นตัวโม่งในชีวิตจริงๆเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คงจัดการให้เราเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เห็นเป็นลูกน้ำเนาะเพราะว่า ทุกคนน่ะก็รักลูกใช่ไหมไม่อยากให้เกิดยุงในบ้านเพื่อมากัดลูกๆของเราหรอกเพราะว่ายุงเนี่ย มันไม่ใช่แค่สร้างความรำคาญหรือมาดูดเลือดเท่านั้นถูกไหมเพราะมียุงบางชนิดที่ทำให้เกิดโรคได้แล้วก็ระบาดมากเลยในประเทศไทยเราเนาะก็คือยุงเลยฮะยุงเลยฮะ ยุงเลยฮะยุงลาย ยุงลายนะคะเป็นสาเหตุของไข้เลือดออกนั่นเองนะจ๊ะ ก็เข้าใจวันนี้ก็ดูรูปตัวโม่งจากใน บทเรียนของเราไปก่อนแล้วกันนะบางคนบอกคุณแม่คะหยุดอยู่นี้เลยนะต่อไปนี้ห้ามคว่ำแหล่งน้ำนะคะหนูจะรอดูตัวโม่งโอ้โห อย่าเลยลูกนะดูรูปไปก่อนนะให้คุณแม่คุณพ่อได้จัดการกับแหล่งน้ำขัง ดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยของเราทุกคนในบ้านยิ่งบ้านไหนมีเบบีเด็กน้องเล็กๆด้วยเนี่ยอันตรายมากนะจ๊ะ อ่ะจบไปในระยะที่3คือระยะที่เป็น ดักแด้ผีเสื้อเรียกดักแด้ยุงเรียกตัวโมงนะคะเราก็จะเข้าสู่ระยะที่4ค่ะ เราเรียกระยะที่4ว่าตัวเต็มวัย นะจ๊ะ เรียกระยะที่4ว่าตัวเต็มวัยซึ่งเป็นระยะสุดท้ายค่ะ ระยะสุดท้ายนะคะเด็กๆที่ สัตว์เจริญเติบโตค่ะ ซึ่งแน่นอนระยะนี้จะทำอะไรคะ สิ่งมีชีวิตในระยะนี้นะคะก็จะ สืบพันธุ์ นะคะสืบพันธุ์เพื่ออะไรคะเพื่อขยายพันธุ์ค่ะ เพราะเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะมีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะคือต้องสืบพันธุ์ได้เพื่อรักษาซึ่งสายพันธุ์หรือเผ่าพันธุ์ของตัวเองเอาไว้นั่นเองนะคะนักเรียนอ่ะจบเรียบร้อยกับ4ระยะไหนเรามาดูซิว่า4ระยะมีอะไรบ้างจำได้ไหม4ระยะนะคะก็ประกอบด้วยนี่เลยเป็นไข่ค่ะเป็นไข่แล้วก็พัฒนาไปเป็นตัวอ่อนแล้วก็พัฒนาไปเป็นดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้า นักเรียนรู้สึกว่ามันไม่ยากและเราอยากตรวจสอบความสามารถตัวเองเราก็ต้องมา ทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆมาตรวจสอบความเข้าใจนะคะไปพร้อมๆกันกับข้อสอบเน้นการคิดค่ะแน่นอนค่ะข้อนี้นะเจอแผนภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์บางคนบอกคุณครูหาหนูไม่ชอบโจทย์แบบนี้เลยไม่ชอบวัฏจักรไม่ชอบตารางไม่ชอบกราฟไม่ชอบแผนภาพแผนภูมิบอกเลยว่าไม่ยากนะเพียงแค่เด็กๆเนี่ยค่อยๆคิดแล้วก็เปิดใจนะคะเราจะเห็นได้ว่าวิธีการสังเกตครูเคยบอกเสมอว่าให้เราเนี่ยดูก่อนว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการรู้อะไรจากเรานะคะจากข้อนี้จริงๆก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตคล้ายแผนภาพ แน่นอนคล้ายแผนภาพใช่ไหม คล้ายแผนภาพใช่ไหมเราถึงจะย้อนกลับขึ้นไปดูแผนภาพค่ะคือเป็นไข่เป็นตัวอ่อนเป็นดักแด้และตัวเต็มวัยมีจุดสนใจตรงนี้ค่ะขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้เอาไว้ นะคะปฏิสนธิภายในค่ะ วัฏจักรชีวิตแบบ4ระยะและปฏิสนธิภายในเป็นตัวไหนดี กบไก่ ปลาตะเพียนมันกี่ระยะคะนักเรียน3ระยะไม่ใช่หรอใช่ไหมซึ่ง4ระยะก็คืออะไรผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อเนี่ยมีวัฏจักรชีวิต4ระยะนะคะได้แก่ไข่ตัวอ่อนดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัยเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ3นั่นเองค่ะข้อ3ตอบไปเลยนะจ๊ะไม่ยากเบาๆแบวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดใด ที่อยู่ในระยะตัวอ่อนจะมีรูปร่างไม่เหมือนพ่อกับแม่ กบสุนัขวานหรือตั๊กแตนนะคะแน่นอนค่ะคำตอบข้อนี้นะตัวอ่อนของสุนัขวานและตั๊กแตนนะคะนักเรียนมีรูปร่างลักษณะคล้ายพ่อกับแม่ค่ะแต่มีขนาดเป็นไงกว่าคะเล็กกว่าค่ะตอนที่เขาแหวออกมาเนี่ยนะคะขนาดของเขาเนี่ยจะเล็กกว่าพ่อแม่นะแต่เหมือนพ่อแม่เลยแล้วก็รอการเจริญเติบโตเพื่อเปลี่ยนแปลงไปให้เหมือนกับพ่อแม่นั่นเองนะคะส่วนตัวอ่อนของกบเนี่ยนะคะจะมีลักษณะรูปร่างแตกต่างไปจากพ่อแม่นะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างคล้ายกับพ่อแม่เมื่ออยู่ในระยะตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะอันนี้ก็เชื่อมโยงกับคาบเรียนที่แล้วเนี่ยที่เราได้เรียนในเรื่องของ3ระยะไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบข้อ1จ้าไม่ยากเลยนะจ๊ะ ข้อต่อไปค่ะ ระยะลูกน้ำจ้ะระยะลูกน้ำของยุงนะจ๊ะเปรียบเทียบได้กับระยะใดของผีเสื้อระยะลูกน้ำของยุงเปรียบเทียบได้กับระยะใดของผีเสื้อจำได้ปะ จำได้ไหม จำไม่ได้กลับมาดูหน้านี้จำไม่ได้กลับมาดูหน้านี้นี่หน้านี้ นี่ ใช่ไหมระยะนี้นะคะก็คือเป็นระยะที่ทำไม ผีเสื้อ เรียกว่า ตัวหนอน และยุงเรียกว่าลูกน้ำนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ นี่เลย เราตอบข้อไหนดีระยะลูกน้ำของยุงเปรียบเทียบกับระยะใดก็ต้องตอบตัวหนอนนั่นเองค่ะ เพราะว่า ไข่เนี่ยเป็นไข่เหมือนกันเนาะดักแด้ของผีเสื้อก็คือตัวโม่งของยุงค่ะนะส่วนตัวเต็มวัยของผีเสื้อก็คือผีเสื้อของยุงก็คือยุงเนาะอ่ะจบไปแล้วนะคะ3ข้อกับข้อสอบเน้นการคิดยากไหม ไม่ยากเลยนะคะหวังว่าพวกเราเนี่ยจะตอบถูกกันทุกข้อเลยนะ ถ้าใครยังไม่ถูกทำยังไงดีนักเรียนมันอาจจะมีบางข้อที่แบบเอ้ยครูเฉลยไปแล้วทำไมข้อนี้เราถึงผิด ก็แปลว่าเราอาจจะยังต้องไป ทบทวนเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะบายบายกันอย่าลืมค่ะนักเรียนที่จะไปทบทวนนะคะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่4ระยะมีอะไรบ้างอันที่1อันที่2ค่ะในตัวอย่างสิ่งมีชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุงหรือผีเสื้อที่เรารู้จักกันในแต่ละช่วงชีวิตของเขาในแต่ละระยะเนี่ยเราเรียกเขาว่าอะไร อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะ วันนี้ครูกวางและบทเรียนสนุกๆนะคะ ต้องลาพวกเราไปก่อน อย่าลืมทบทวนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education